สวัสดีครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านและท่านผู้ชมทางบ้านที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่จินคนเดิมเพิ่มเติมคือกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นั่นเองนะผมซึ่งจะเป็นทางด้านของกิจกรรมอะไรเท่ไหมคุ้มไหมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนั่นเองนะผมแต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมช่วยพี่จินกัน กดไลค์กด sub กดติดตามคนละหนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองนะครับผมปะวันนี้พี่ก็มีเพชรอยู่ประมาณ สี่พันเก้าร้อยแปด เพชรนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะเป็นทางด้านของกิจกรรมอะไรนั่นเองนะครับผมไป นี่เลยนะผมเข้ามาปุ๊บหน้าตากิจกรรมก็จะมีชื่อว่ายิ่งซื้อยิ่งลดตลาดนัดฟรีไฟนั่นเองนะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาไปจบในวันที่ สี่ กันยากันเลยทีเดียวนะครับผมซื้อครบ สาม ชิ้นนำโค้ดลดไปให้เพื่อนของคุณนั่นเองนะครับผมสูงสุดลดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวเชดลู ใครที่กำลังหาโค้ดอยู่ ดูคลิปพี่ไว้นะครับผมไปไปคลิกเข้าไปเลยนะครับผมนี่เลยนะครับผมเข้ามาปุ๊บหน้าตาตลาดนัดก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมมันจะมีชุดที่เข้ามาใหม่นั่นเองนะครับผมคือชุดนี้นะอืม แล้วก็จะมีส่วนลด อยู่ สาม ช่อง หน้าตาก็จะมีสูงสุดถึง เจ็ดสิบ นะ ถ้าน้องคนไหนแบบว่าพี่ครับแล้วมัน เก้าสิบ ตรงไหน เก้าสิบ ก็คือให้เรานำโค้ดของเพื่อนมากรอกนั่นเองนะผมถึงมันจะได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคนะ ไม่งงนะผมมาเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูก่อนนะผมรางวัลทั้งหมดเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะผมว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง ชุดที่เข้ามาใหม่นะผม แพ็คหนุ่มธงสปอร์ต สอง แพ็คสาวฟิกเซ็กนะผม สาม แพ็คโดฟามิงโกเออที่น้องๆชอบเรียกกันนะผม สี่ แพ็ค ไซเลน สกิล จินนี่ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นประมาณนี้นะผมเออก็มาหาเลื่อนดูกันได้นะผม แต่ว่าพี่ชอบท่า moonwalk มากเลยนะเดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะผม อันข้างล่างก็จะเป็นแบบพวกแบบ ของเกลือนะ เออ ก็เลือกกันได้นะผมไปส่วนทางด้านของกิจกรรมนะผม สามารถ refresh ได้ฟรี ถึง ห้า ครั้งเลยทีเดียวนะผม ของพี่ไม่ต้อง refresh นะผม เพราะว่ามันก็น่าจะครบนะ พี่น่าจะไม่เอาอะไรแล้วนะผม ก็ตอนนี้มันครบ สาม ชิ้น เออ นี่ชุดผู้ชายชุดผู้หญิงนะผม ก็อยู่ที่ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ แต่ถ้ามีโค้ดลดของเพื่อนผม จะลดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะผม เออ จากปกติราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ ไป เดี๋ยวไปดูกันนะผมว่าจะเหลือกี่เพชร เอาผมมากดซื้อไปครับผม นี่ นี่นะผมหน้านี้ก็คือหน้าให้น้องนำโค้ดมาใส่นั่นเองนะผม สำหรับน้องคนไหนแบบว่า มีโค้ด ถ้าน้องคนไหนไม่มีโค้ดก็ซื้อในราคาเต็มอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะผม โอเคครับผมมาของพี่ก็ใส่ได้เป็นที่เรียบร้อยนะผมยินดีด้วยคุณได้รับส่วนลดเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาเมื่อกี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ลดเหลือเพียง สองร้อยห้าสิบ เพชรเท่านั้น ดูดิ โคตรตึงนะผมเออน้องคนไหนแบบว่าอยากได้โค้ดก็สามารถเอาโค้ดของพี่ไปใส่ได้นะ F F H G E สี่ E หก Y X นั่นเองนะผมเออ ไวสุดก็รับไปนะผมโค้ดนี้ใส่ได้เฉพาะ ครั้งเดียวเท่านั้นนะผมมากดซื้อไปนะผมในราคาแค่ สองร้ อยห้าสิบเพชร เจ็ดดูโคตรคุ้มนะผมมา แล้วก็ของรางวัลทั้งหมดนะผมจะเข้าตัวเลยหรือเปล่า หรือว่าอยู่ที่กล่องอ๋ออยู่ที่ กล่องข้อความนะผมก็อย่าลืมเข้ามารับกันด้วยนะกันนะผมเออ ไปกดรับทั้งหมดมานะผม โอเคนะผมประมาณนี้ มันเป็นท่ายังไงวะ เย็ด ท่าโคตรหล่อ เย็ดเคท่าโคตรหล่อนะผม โคตรเฟี้ยวเลยเย็ดล้วงกระเป๋าด้วยเย็ดเค อันนี้ก็เป็นหน้าตาของชุดนะผมมาใส่ เท่าแต่ เสื้อแล้วกันนะผมโอเคไป เอา เย็ดโคตรหล่อโคตรหล่อโคตรหล่อหล่อจัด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  หล่อจัดหล่อจัด เย็ดเคใส่แว่นโคตรหล่อเย็ดหล่อจัด พี่ลืมบอกไปนะผมสำหรับน้องแบบว่าเอาโค้ดของคนอื่นมาใส่โค้ดของตัวเองจะไม่มีนะครับผมเออพี่ต้องขอไปนาทีนี้ไปด้วยนะผมเพราะว่าพี่เข้าใจผิดนั่นเองเพราะว่า พี่ไปตัดมาเมื่อกี้ตัดคลิปนะแล้วก็พี่มาแบบเฮ้ยแล้วโค้ดของพี่อยู่ไหนวะเออคือแบบว่าไอ้ที่พี่พูดไปก่อนหน้านี้คือมันเป็นโค้ด ของคนที่แบบว่าพี่ไปเอามาใส่นะเออ
กวนตีนขมับแม่ง
โค้ดของพี่เองไม่มีนะผม ถึงน้องๆจะถามว่าพี่ครับแล้วผมอยากได้โค้ดผมต้องทำยังไงก็นี่เลยผมก็คือให้น้องๆแบบว่าไปกดซื้อนะผมเออซื้อแบบไม่ใช้โค้ด ย้ำ ซื้อแบบไม่ใช้โค้ดนะผมเออกดซื้อไปครับผมซื้อปุ๊บ แล้วก็ไม่ต้องไปเพิ่มโค้ดนะกดซื้อเลยโค้ดก็จะขึ้นนะผมเออ ถ้าน้องคนไหนแบบว่า กด ใส่โค้ด และซื้อ โค้ดของน้องจะไม่ขึ้นนะเออเพราะว่ามันลดเปอร์เซ็นต์ไปแล้วส่วนเพชรจะไม่ได้นะผมเข้าใจตรงกันนะอันนี้พี่ต้อง อันนี้คือพี่ผิดพลาดเองพี่ต้องขอไปหน้าที่นี้ไว้ด้วยนะครับผมส่วนทางนั้นน้องคนไหนแบบว่ามีโค้ดอยู่อยากจะแจกเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เนาะในใต้คลิปนะผมเออ สำหรับพี่ก็ไม่มีโค้ดจะให้พี่ต้องขอไปหน้าที่นี้ไว้ด้วยนะผม <laughs> โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับกิจกรรมวันนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปหน้าเป็นคลิปแบบไหนเท่ไหมก็อย่าลืมเข้ามาดูกันไอเซก็บายสวัสดีครับอืม ผิดพลาดต้องขอไปหน้าที่นี้ไว้ด้วยครับผม